สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มภาคอีสาน Section ที่สองค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปร่างของพีระมิดประชากรค่ะ แล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ประชากรตามสามกลุ่มวัยนะคะ แล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มประชากรในอนาคตค่ะ
พีระมิดประชากรของภาคอีสานมีลักษณะเป็นพีระมิดประชากรแบบหดตัว Contracted Population Pyramid โดยมีฐานพีระมิดที่ค่อนข้างแคบ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงกลางของพีระมิด สะท้อนให้เห็นถึงจำนวนประชากรวัยเด็กที่ลดลง อันเป็นผลมาจากอัตราการเกิดที่ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ช่วงกลางของพีระมิด ซึ่งเป็นกลุ่มประชากรวัยทำงาน มีความกว้างมาก แสดงให้เห็นว่าประชากรส่วนใหญ่ยังอยู่ในวัยแรงงาน นอกจากนี้ส่วนบนของพีระมิดในกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เริ่มขยายตัว โดยเฉพาะในเพศหญิง สะท้อนถึงการเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุและความแตกต่างของอายุขัยระหว่างเพศ ลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะเด่นของพื้นที่ที่กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ และมีแนวโน้มโครงสร้างประชากรจะเปลี่ยนแปลงไปในระยะยาวค่ะ
สอง การวิเคราะห์สถานการณ์ประชากรตามสามกลุ่มวัยนะคะ วัยเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบสี่ ปี ประชากรวัยเด็กในภาคอีสานมีสัดส่วนค่อนข้างต่ำ เมื่อเทียบกับกลุ่มวัยอื่น สะท้อนถึงแนวโน้มการมีบุตรน้อยลงของครอบครัว ซึ่งอาจจะเกิดจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจ สังคม และค่านิยมของประชาชนค่ะ สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้อนาคตจำนวนประชากรวัยแรงงานใหม่มีอนาคตแนวโน้มลดลง และอาจจะเกิดผลกระทบต่อการวางแผนด้านการศึกษา เช่น จำนวนสถานศึกษา ครู และทรัพยากรทางการศึกษา วัยทำงาน อายุ สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี กลุ่มวัยทำงานเป็นกลุ่มของประชากรหลักของภาคอีสาน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างไรก็ตาม โครงสร้างประชากรวัยทำงานเริ่มมีสัญญาณการชะลอตัว เนื่องจากประชากรส่วนหนึ่งกำลังเข้าสู่วัยสูงอายุ สถานการณ์นี้สะท้อนถึงความจำเป็นในการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน การพัฒนาทักษะ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อทดแทนแรงงานที่อาจทำที่อาจจะลดลงในอนาคตค่ะ วัยผู้สูงอายุนะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ประชากรวัยสูงอายุมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเพศหญิงนะคะ ซึ่งจะสะท้อนถึงอายุขัยที่ยืนยาวขึ้น การเพิ่มขึ้นของประชากรกลุ่มนี้ ส่งผลให้ความต้องการด้านบริการสุขภาพ การดูแลระยะยาว และระบบสวัสดิภาพทางสังคมเพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งทำให้ภาระพึ่งพิงของประชากรวัยทำงานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ
การวิเคราะห์แนวโน้มประชากรในอนาคตนะคะ จากโครงสร้างพีระมิดประชากรภาคอีสาน สามารถคาดการณ์ได้ว่า ในอนาคตพื้นที่ดังกล่าวจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชากรวัยเด็กมีจำนวนลดลง ขณะที่ประชากรวัยทำงานมีแนวโน้มลดลง และเปลี่ยนผ่านสู่วัยสูงอายุ ส่งผลให้สัดส่วนประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แนวโน้มดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างแรงงาน การเติบโตทางเศรษฐกิจ และระบบสวัสดิภาพสังคม โดยเฉพาะภาระด้านการดูแลผู้สูงอายุและค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ดังนั้น ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องมีการวางแผนนโยบายระยะยาว เช่น การส่งเสริมการมีบุตร การพัฒนาศักยภาพแรงงาน การเตรียมระบบสาธารณสุข และการสร้างระบบรับผู้สูงอายุ เพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปในอนาคตค่ะ
พวกเราขอขอบคุณค่ะ